นี่คือแมนยูทีมที่อัปเกรดมาตั้งแต่แพ็คพอลสโคนะครับร็อบสันและก็เฟลเชอร์อยากมีทีมแบบนี้ ทำทีม eFootball แบบนี้ครับดูครับประตูปีเตอร์ชไมเคิลครับ back four เอ้ยเขาพร้อมไหมเดี๋ยวขอดูตัวจริงก่อนนะครับเดี๋ยวชุดหลังเฟลเชอร์กองกลางร็อบสันนะสโคตัวใหม่แล้วก็สำรองพอนะครับดู โรนัลโดก็นะถ้าเปลี่ยนเป็น ร่างแมนยูที่แบบใครหลายๆคนอยากให้มาก็โคตรเฟี้ยว แล้วก็ปาร์คเอ้ย ปาร์คนี่เล่นแบ็กซ้ายได้ไหมทุกคน เฮ้ยถ้าเล่นได้นี่ผมว่า น่า จะลงทีมสวยนะถ้าเป็นปาร์คนะครับไม่รู้เล่นแบ็กซ้ายหรือเปล่านะผมก็มา ขอมันเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วเมื่อคืน
Traffic and transport round here, not the kindest,
แมนยูโดนไป 2-1 นะแต่ผมไม่ได้
but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
ดู ผมดูอาร์เซนอลนะ แต่อาร์เซนอลเล่นโคตรแบบ
There is a sense of theatre,
โคตรขัดใจอะแต่ได้
and the decibel levels are rising.
2-0 นะ ถ้าซอสาไม่ลงผมบอกเลยว่าหุ่นเอ้ย หงุดหงิดแน่โอเคใจเย็นเพื่อน
And nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game matters.
ขอบคุณไลค์ด้วยนะครับฟูลแมน ยูอย่างสวยอีกแล้วครับอัปเกรดมา แบบนี้ ผมก็รออาร์เซนอลอยู่
The scene
โอเคได้
overflows with colour and passion.
โอเคครับ เมื่อไหร่โทนี่อดัมจะมานะผมถามกับโคนามิได้ไหมวะ
Already we're underway here.
รอสวย นี่ได้ อยู่
This is the time you need that pace.
โอเค เอี้ยวขวาหน่อย
Bergkamp!
โอ้ยเซฟ
Now, who's going to be first to this?
เอ้ย
And he's heaved it away.
ใจเย็นใจเย็น
Manchester United are looking to break at pace.
ตัวไหนเป้าตัวไหนเป้าตัวไหนเป้า
Rashford.
ดักก่อน เออสวย
That interception was most necessary.
ไป เอาละ จะเอ้ย
Robson.
ผมเริ่มจ่ายไม่คิดอีกแล้วนะ ไป กลาง ก็
The side yet able to force a breakthrough here.
เพื่ออะไรเนี่ย
And he's
สวย
hit!
ทำเพื่ออะไรเนี่ย นายไป ออกมาเพื่อน
Jim, what do you think when you see Beckham?
คาเซมิโล
Where do I start? Winner, hard worker, great footballing brain,
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
set piece expert, magic right foot,
เปิดเป้า เฮ้ย
and leader.
โอ้โห
So what is he most of all?
โอ้โห
Well, as previously mentioned, winner.
อะไรอ่ะ เอา
Settle for that.
ไปก่อนดิไปก่อนดิ
Shaw just loves to go forward whenever he can.
เอ้ยเน็ตเป็นอะไรอีกเนี่ยโอ้โหอย่างเซ็ง โอเคน่าจะมาแล้วล่ะ
Casemiro. And Wan-Bissaka.
มา โอ้โคตรเซ็ง
Robson.
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยซ้ายโอลบสั้น โอ้
Robson!
ย มาดิครับ
And he looked every bit the assured keeper there.
เช็ค ยังไว้ลายอยู่มาดิ
Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure.
ครับมาดิครับ เอาเว้ย อย่า พลาดง่ายๆ
It might not be such a bad idea playing this short
เว้ยเตะมุมด้วย เทพเบกเทพเบ ก
into feet. Absolutely, they're certainly not as big as those trying to stop them.
เฮ้ยเฮ้ยลูก สูตรเหรอ เฮ้ยไปก่อนไปก่อน ให้ไวเลย
And now a sudden chance to counter.
เบิ้ลไป สวยช่องนี้
He's played him through.
มาตี้เร็วกว่าเร็วกว่าเฟชเชอร์เร็วกว่าอยู่แล้ว
Martinez. He's
มาครับนับหนึ่งก่อน โอเค
goal!
ดีแล้วเป็นเฟชเชอร์
Arsenal!
เฮ้ยไวกว่าไวกว่าจริง
Not a defender in sight. He had all the time in the world.
มา ขอเปิดก่อนนะ ครับบ้านแมนยู
Simple game, the striker called on to find the space as often as possible, and he did exactly that.
โอทราฟอร์ด เราทีมเยือนว่ะ
Deadlock broken.
เด็ดว่ะ
It's 1-0.
คาเซ
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
เฮ้ยโอ้ยโอ้โหเน็ต เป็นอะไรอ่ะ สวยขอก่อน ครับขอก่อน
He's going for goal!
แล้วคืนนี้
And again, the keeper stands strong.
ก็จะดูริเวอร์หน่อยนะ
Oh, that's a stunning save. I mean, his reflexes were incredible then.
ไม่รู้ว่า สายริเวอร์จะ
That's as good a save as I'll see.
ยังไงแต่ในบ้านนะผมว่ามาแน่ริเวอร์ทดหนึ่ง
There really wasn't very much in that.
โอ้โห เฮ้ย
Not far.
ไม่ได้อีกโอเคครับครึ่งแรก จบไป
There's the whistle for half-time.
มา
Steady, solid, and for now, where they want to be.
เยือนโอทัฟโอ้โหเซฟไป
Just one goal, and they have it.
3
Good effort from both sides,
ได้ อยู่ครับได้อยู่ฟอร์ม
but at half-time, it is 1-0.
ประตูเรา มาไง ปีเตอร์เช็คเนี่ย
Well, you obviously have to give credit to the front men for the half-time lead, but I think the midfield can really pat themselves on the back too.
เอาวะ โอเค ลูกสูตร
They worked tirelessly today.
สวย เต็มข้อ
Hostile. Havertz!
ไม่มุมว่ะ
Now it's a race for the ball.
แย่ดีอ้าวมาดิ
The corner.
ครับ
All he needs to do is to place this between the goalposts and basically let them attack him.
เข้ามาเพื่อน เล่นไวก่อน ไม่ทันตั้งตัว
Saka goes short.
สวยออกขวายก
Climbs up big!
โอ้โหฮาเวต
Oh, nearly,
เฮ้ย
but nearly is nothing.
พลาดได้ไง
Yeah, I think he's going to be a bit disappointed with that, Peter.
โอ้มันต้องบวก ลูกสองแล้ว
You would have fancied him to at least hit the target.
โล่งๆขนาดนั้น น่ะเทขนาดนี้ ไม่ได้ลูกสอง
Scholes.
เอ้ยได้อยู่ เบาๆไป โอเคเบา จริง
Well timed, excellent interception.
ตัวขวา สวย
Keeper's got good distance on that.
ใน เบาอีกแล้ว
Just coming up to the hour mark, and it's still 1-0.
ในเป้าในเป้า man up ก่อน man up ก่อน
Scholes. Arsenal leading then, courtesy of the goal scored late in the first half here.
ช่วยหน่อย สวย
1-0 the score.
โอ้โหจ่ายอย่างนี้
And it's Fletcher.
เอ้ยก็โดนขึงดิ
Oh, that's a very decent ball now.
ขวาเอ้ยโอ้ยโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ นั่นไงนั่นไงจ่ายอย่างนี้ก็สวย
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
ทำ อะไรเนี่ย
There is an irresistible, irrepressible look about them here.
ทำเกมบุกไม่ได้เลย
You know, the interest value in this game might just take off from here.
สวยครับ man up ไปก่อนนั่นโอ้โหแต่ละชงแต่ละช็อต
And here's Beckham.
เฮ้ยมันจะโดนให้นะเว้ย
Scholes. Oh, he'll be annoyed with himself for not getting there.
ไป จี้มา เร็วกว่า เร็วกว่าปะล่ะ
Your impression so far, Jim? Well, it's a natural instinct to defend when ahead, but it's too early for them to settle into that practice just now.
สวย วิ ออกไปก่อน ขาดขาดเกินเกินจัด เนี่ยไม่ได้
Final ball not quite right.
ต่อบอลเลยอะ
His teammates are irritated at that.
เฮ้ยสวยครับแมท คืนไปก่อน
Havertz looking to shake off some unwanted attention.
โอเคเบิ้ลไหนมา
Yeah, and if they're going to try and stop him in this fashion, Peter, they're going to really test the referee's patience from here.
สวย วิ่งไป ช่องนี้ พลิก
Now it's Havertz.
นิ่งๆยังตีอีกโอ้โห มาล่อแล้วนะ
There's a real appetite From them to finally put this game to bed.
ไม่ถึงอีกขวาขวาชัวขวา
But
ชัว
will they?
เหมือนอัพรอเลยครับ
Robson.
สวย ไปก่อน
I thought it was going to happen then. How many more chances can they realistically expect now?
ช่องนี้ฮาเวต เอ้ย โอเคโอ้ยตัวศูนย์ฟาวได้อยู่แบบน่าจะจบ
Wan-Bissaka concedes a free kick for that.
น่าจะจบครับ บุกมาเก็บ ชัยได้ที่โอทัฟฟอร์ด ลูกสูตรไหม ยกงามๆมา เวล่า โอ้โหคนละทางเลยนะเนี่ย โอ้โห โอเคเรียบร้อย
That will be the final act.
เฉือน ไป ได้อยู่
Relief finally.
เฮ้ย มาย้ำ
Now at last they can enjoy the
ที่โอทัฟฟอ ร์ด